ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับวันนี้ มีว่างอยู่เพิ่มมาอีกกระบอกหนึ่งครับตัวนี้ นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ อยู่ในร้านนั่นแหละนะครับเนาะ แต่ผมเอามาติดศูนย์เพิ่มครับตัวนี้นะ ติดศูนย์เพิ่มนะครับศูนย์หน้าหลังแต่เป็นศูนย์เปิดข้างนะครับตัวนี้ รางฝังทองเหลืองนะครับเป็นท้ายไม้เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับผมเดี๋ยวให้ดู นะครับท้ายเป็นประดู่นะครับรางเป็นประดู่นะครับ จับถนัดซ้ายนะครับเป็นเซฟข้างไกนกนะครับตัวนี้ นะครับไกนกเซฟข้างซ้ายขวานะครับตัวนี้ นะครับ เซฟ นะครับตัวนี้เซฟข้างไก่นกนะครับ ล่างนะครับฝั่งทองเหลือง นี่ครับ ตัวนี้ผมจะทำสีเพิ่มอีกรอบหนึ่งอยู่ครับตอนนี้ นะถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาหาผมได้เลยตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมจะขายอยู่ในร้านเนาะปกติมัน 4,700 เนาะแล้ว ผมลดเหลือ 4,500 นะครับแต่ตัวที่นี้ผมติดศูนย์เพิ่มนะครับ ติดศูนย์เพิ่มนะครับตัวนี้ เนาะตัวนี้ผมติดศูนย์เพิ่ม ก็คือชุดนี้เอาไปเลยนะครับผมให้ราคาพิเศษเลย 4,900 บาท นะครับตัวนี้คือลดให้พิเศษแล้วนะครับ ตัวนี้คือลดให้พิเศษเลยเอ้ย ใช่ราคานะครับ ตัวนี้ปกติก็เฉพาะชุดศูนย์นะ เฉพาะชุดศูนย์อย่างเดียวนะครับศูนย์หน้าหลังนี่ก็550 บาทนะครับศูนย์หน้า หลังนะหน้าหลังนะครับ2ชิ้นเนี่ย550นะครับ ผมตัวนี้ผมเอา 4,900 บาทครับตัวนี้ นะครับปกติแค่ไม่ติดศูนย์ตอนราคาที่แรกๆมันก็ 4,700 เนาะ นะครับแค่มันก็ 4,700 บาทแล้วแต่ผมลดเหลือ 4,500 นี่ผมติดศูนย์ให้ด้วยครับตัวนี้ติดศูนย์ให้ด้วย 4,900 ครับ นะมีแค่กระบอกเดียวนี้นะครับราคานี้นะถ้าสั่งทำไม่ได้นะครับราคานี้ต้องบอกแจ้งลูกค้าก่อนเลย นะครับถ้าสั่งทำแจ้งลูกค้าก่อนเลยไม่ได้ราคานี้เนาะ นะครับ ตัวนี้เป็นงานจับซ้ายนะครับศูนย์ นะครับศูนย์ยึดบนรางแบบนี้ครับศูนย์เปิดข้าง นะครับเป็นงานสแตนเลสนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน กล้องไม่โฟกัสมา โฟกัสแล้ว นะครับเป็นงานสเตนเลสขัดให้นะครับนี่ ครับ เป็นครอบบนรางปรับระดับ1 2 3ได้เลย นะครับ ถ้าเรายิง 7-8 เมตรนี่ก็ระดับที่1นี่ครับยางตึงๆนะสักเส้นหนึ่ง ปีกตัวนี้เป็นปีกเท่าไหร่เดี๋ยวผมไม่แน่ใจผมหา ตลับเมตรมาวัดก่อนครับ เดี๋ยวไม่45น่าจะเป็น45หรือ50ผมไม่แน่ใจ ติดนานแล้ว อ๋อปีก50ครับ นะครับปีก50เซน ตัวนี้นะจากปลายปีกเนี่ยเอาผมตรงอันนี้ผมเกาะตรงร่องเชือกเลยเห็นเนาะ ผมเกาะตรงร่องเชือกมาหน้าไกลเลยเห็นไหมครับ มาหน้าไกลมันจะอยู่85 86อยู่ที่85นะจากปลายปีกนะ นี่85ตัวนี้ก็คือชัก80นะครับเขาเรียกเนี่ยชัก80นะครับจากโคนปีกเห็นไหมจากโคนปีกมาหน้าไกล นะครับมันจะอยู่ที่80ถ้าถึงตรงที่เกี่ยวมันจะอยู่ประมาณสัก77นะถ้าถึงที่เกี่ยวมันจะอยู่ประมาณ77 76นะครับตรงถึงที่เกี่ยวด้านหลังเนาะ นี่เขาเรียกชัก80มันจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบที่ผมวัดให้ดูเนี่ยก็คือจากโคนปีกถึงหน้าไกล จะอยู่ที่80เซน นะครับ แม่นนะครับผมลองแล้วครับ ผมลองแล้วแต่ว่ายางมันขาดไปแล้วครับ ยางมันเก่าผมไม่ได้เอายางมานะครับ ผมลองแล้วครับ ผมตัด16เซนนะครับนี่16เซนเส้นหนึ่งครับยางตึงๆนะครับโอ้ยิงนี่ 7-8 เมตรนี่แบบ สุดยอดครับผม นะ นี่ครับมองแทบไม่ทันแน่นอนลูกกระสุนครับเร็วแม่นครับ นี่ครับศูนย์หน้า เป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับสเตนเลสนะ รางฝังทองเหลืองให้อย่างดีเลยครับสวยงามมากเลยนะครับสวยงามนะครับผม นะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยโฟกัสแล้ว นะครับ นะครับรางฝังทองเหลืองลึกๆให้เลยครับ ใส่ลูก4มิลนะครับ 4.2 นะครับตัวนี้ นะ รางฝังทองเหลืองให้นะครับเป็นศูนย์หน้าเปิดข้างซ้ายนะครับ พาดซ้ายนะครับ เนี่ยครับ ม้วนสายก็คือพาดมาด้านซ้ายนะครับออกซ้ายเพราะว่าผมเปิดด้านซ้ายนะครับเชือกก็ต้องพาดปีกด้านซ้าย นะครับถ้าลูกค้าไม่ถนัดด้านซ้ายจะพาดขวา จะพาดฝั่งนี้ ก็ต้องสลับข้างศูนย์หน้านะครับ เอาตรงนี้นะครับถ้าพาดขวานะครับถ้าพาดขวาก็ เอาศูนย์ตรงนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะตรงที่ยึดน็อตย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ต้องถ้าพาดขวาก็ต้องเปิดขวาพาดซ้ายนะครับพาดซ้ายก็ต้องเปิดซ้ายนะครับแบบนี้เนาะ สำหรับลูกค้ามือใหม่นะอย่าลืมนะครับการใช้งานหน้าไม้ยิงปลานะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับมันอันตรายนะครับพวกนี้เนาะ ของพวกนี้มัน อันตรายนะครับมันต้องเราต้อง ถึงจะเห็นแบบ รีบร้อนแค่ไหนก็ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆนะครับต้องเรียงรายละเอียดดีๆนะครับก่อนจะลั่นไกนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานผมให้แนะนำเป็นยางตึงๆไปเลยครับยางตึงๆแข็งๆเลยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรนะครับ ลูกดอกจะได้ ขาดไปเลยนะครับจะได้ขาดไปเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแม้แต่150ปอนด์ผมเคยมาแล้วนะครับ ถ้าเราใส่ยาง2เส้นขึ้นไปเนาะ2เส้นขึ้นไปนะครับแม้แต่สาย150ปอนด์นะครับ แม้แต่สาย150ปอนด์ถ้าสะดุดอะไรปุ๊บปั๊บมานี่นะขาดอย่างเดียวเลยครับนะครับไม่มีอยู่แน่นอนนะครับ นะการใช้งานต้องระมัดระวังนะครับก็คือ เวลาเราใส่ก็คือสมมติเราใส่ลูกดอกปุ๊บนะครับใส่ลูกดอกปุ๊บมียางก็เอาลูกดอกนะครับ ให้สาย PE นะครับสาย PE หรือว่าลูกดอกนะครับต้องลอดใต้ยางตลอดนะครับ ต้องลอดใต้ยางตลอดเวลานะอย่าลืมนะครับ นะครับผม ตัวนี้รางจะอยู่ที่1.40 เมตรนะครับตัวนี้ราง140ครับ นะ ราง140ให้ดูไกลๆหน่อย สวยครับกระบอกนี้สวยครับ รับยางได้3เส้นนะครับได้สบายนะครับ รับยางได้3เส้นได้สบายเลยครับผมนะนี่ นะครับ3เส้นได้สบายเลยเดี๋ยวชุดนี้พรุ่งนี้จะไล่เก็บไป นะครับของลูกค้านะครับนี่ นะผมรอแห้งอยู่ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเริ่มทยอยไล่ประกอบให้นะครับจะไล่ประกอบให้ นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ผมปล่อยให้เลยครับตัวนี้ 4,900 บาท นะครับ กระบอกนี้ นะครับ 4,900 บาท นะพิเศษนี่ โอนนะครับราคานี้โอนนะครับ ไม่ได้รวมปลายทางนะครับ ไม่ได้รวมส่งสินค้าปลายทางนะถ้าปลายทางเพิ่ม200 บาทนะครับ เนี่ยครับ ติดศูนย์เพิ่มถ้าลูกค้าไม่ชอบศูนย์ก็ นะ ถ้าสมมติลูกค้าเล็งศูนย์เบื่อๆแล้วก็ นะครับขันน็อต นะครับขันน็อตถอดหน้าหลังออกปุ๊บเล็งรางได้เลยนะครับสบายสบายเลยนะครับนะ ก็ยิงได้เลยนะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ 0986253806 นะครับเบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยนะครับ Facebook อิสระภาพนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ